大家好，欢迎大家回到开心学汉语直播视频第六百六十五集。วันนี้ไลฟ์ที่ หกร้อยหกสิบห้า ก็เตรียมเกี่ยวกับเรื่องของคำปฏิเสธนะคะ แบบสำเร็จรูปเลยที่เจอกันบ่อยๆในชีวิตประจำวันนะคะ下一个第二นะคะคำที่สองของเราคือเวลาที่เรารู้สึกว่าอยากจะพูดว่าขอโทษ รู้สึกเขินหรืออายนะคะ เวลารู้สึกว่าอยากจะขอโทษ sorry นะคะ หรือบางทีรู้สึกเหมือน embarrass แบบรู้สึกเขินรู้สึกอายหรือว่ารู้สึกไม่ดีนะคะ ก็ให้ใช้คำนี้มีคำว่าปู้ด้วย你们知道吗รู้ไหมคืออะไร ให้นึกถึงคำนี้นะคะ不好意思นะคะ แปลว่าอย่างที่เราจะบอกคือการขอโทษ sorry ก็ได้ หรือเป็นการบอกว่าแบบความรู้สึกเขินอายหรือรู้สึกไม่ดีที่เกิดสิ่งนั้นขึ้นก็คือ不好意思นะคะ คือ不好意思เนี่ยใช้เหมือนกับคำว่า对不起ได้เลย แต่ว่า对不起เนี่ย只有一个意思就是 sorry 然后但是不好意思呢它有两两个意思นะคะ对不起มีแค่ความหมายเดียวคือขอโทษนะคะ แต่不好意思จะมีสองความหมายหนึ่งขอโทษก็ได้นะคะ และมันทำหน้าที่ได้มากกว่า对不起ก็คือมันแปลว่าใช้กับความรู้สึกก็คือแบบเขินอายรู้สึกไม่ดีนะคะอันต่อไปที่สามอันนี้ค่ะ ไม่ชัดเจนหรือไม่เคลียร์นะคะ รู้ไหมว่า怎么说呢ไม่ชัดเจน或者ไม่เคลียร์怎么说ก็คือ不清楚ทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าเออมันไม่ชัดเจนมันไม่เคลียร์เลยนะ คือ不清楚นะคะ清楚แปลว่าชัดเจนหรือเคลียร์เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ก็แค่เอาคำว่าปู้ไว้ด้านหน้าได้เลย不清楚นะคะ比如说有人问你说你知道吗哪儿卖榴莲อ่ะสมมติมีคนถามว่าเธอรู้หรือเปล่าที่ไหนมีขายทุเรียนบ้าง บางคนแบบคนจีนอยากกินเนาะ你知道吗哪儿卖榴莲นะ哪儿卖榴莲就是哪里卖榴莲ที่ไหนขายทุเรียนบ้างเฮ้ยนึกนึกนึกช่วงนี้ไม่ใช่หน้าทุเรียนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันขายที่ไหน我也不清楚我也不清楚ใส่เหยียดคุณไม่ชัดเจนคุณไม่เคลียร์ฉันก็ไม่ค่อยเคลียร์ก็คืออารมณ์แบบก็จะไม่ได้ตอบว่าไม่รู้ทีเดียวจริงๆ ก็ไม่แน่ใจอารมณ์ประมาณนี้ไอ้我也不清楚ฉันก็ไม่ค่อยชัดเจนว่าแบบตรงไหนมันยังมีขายอยู่อารมณ์ประมาณนี้นะคะ